อ๋อ อันนี้มันเราซื้อ ก็ ก็ต้องกลับไปทำเหมือนเดิมครับ ก็คือพาก ทำคลิปเสร็จแล้วก็เอาไปพากครับ ผมบอกเลยว่าถ้าถ้าได้เยอะขนาดนี้คนก็คงจะหันมาปลูกผัก ปลูกผลไม้อะผมบอกเลย แต่ชีวิตจริงมันไม่ใช่แบบนี้หรอก ชีวิตจริงอะมันยากไง ชีวิตจริงเนี่ยได้เงินน้อยมากครับ คนที่เขาทำทรงทำสวนนะ ได้น้อย ผมก็เห็นในข่าวแบบเยอะแยะ ไม่ได้เยอะหรอกเขาได้น้อย โดนกดราคา ใช่ไหม ผมก็เห็นใจนะครับ พ่อค้าแม่ค้า แต่ก็ ทำอะไรไม่ได้อะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราก็ต้อง ยอมรับมันแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ วันนี้ผมดูมีหลักการในการพูดแปลกๆเว้ย ปกติจะพูดไปเรื่อยนะ แต่รอบนี้เหมือนมีหลักการ ดูเหมือนไม่ใช่ผมไงไม่รู้ ปกติเนี่ยผมจะพูดแบบอะไรก็ไม่รู้ พูดอะไรก็ไม่ พูดไปเรื่อย เขาเรียกว่าพูดไม่มีแก่นสารนะ แต่รอบนี้เริ่มมีแก่นสารแล้ว แสดงว่าอาจอาจจะโตขึ้นมาเกี่ยวเปล่าไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราเอาไปขายกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเล่นถึงสิบนาทีนะ เดี๋ยวผมก็ลงแล้วล่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมมันเป็นสีชมพู อ่ะ ขายไป ได้ โอ้โห เก้าพัน โคตรน้อย น้อยมาก แต่ก็ต้องยอมรับว่าของ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งให้กับผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย